ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับช่างอานนท์นะครับ วันนี้เรามากับเจ้าโน้ตบุ๊ก Acer นะครับผม เนื่องจากเครื่องนี้นะครับมีอาการเสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ไฟชาร์จแบตเข้านะครับ แต่เปิดยังไงก็กดเปิดไม่ติดนะครับผม ลองทุกวิธีทางแล้วก็ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการแกะเครื่องทดสอบกันเลยครับ เริ่มจากการไขน็อตออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็งัดฝานะครับ แล้วก็ใช้กล่องนะครับ กล่องแรมมางัดเหมือนเดิมครับผม หลังจากเราแกะฝาออกนะครับ เราก็ต้องทำการถอดแบตนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีไฟค้างในระบบ แล้วก็ยังกันไฟช็อตได้อีกด้วยครับ เราจะถอดสายคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็ทำการเอาสเปรย์ไล่ความชื้นมาฉีดนะครับ แล้วก็ทำการใส่กลับไปนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับ ปุ่มเปิดมันอยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับผมเราก็เลยลองทำวิธีนี้ก่อนนะครับ หลังจากเราทำเสร็จนะครับ เครื่องก็จะกลับมาเปิดใช้งานได้นะครับผมเนื่องจากเครื่องนี้นะครับใช้มาเป็นเวลานานนะครับ เราก็จะมาทำความสะอาดพัดลมนะครับ แล้วก็ทำการหยอดซิลิโคนใหม่นะครับ ดูฝุ่นนะครับก้อนเบ้อเริ่มเลย เราก็ใช้แปรงนะครับ ปัดๆได้เลยนะครับ ผมฝุ่นตรงไหนที่ยังอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ตัวบีบลมเป่าๆนะครับผมทำการแกะน็อตซิงค์นะครับ3ตัวแล้วก็ทำการเช็ดซิลิโคนเก่าออกนะครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคนใหม่เข้าไปได้เลยครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้นออกมาข้างๆอยู่ดีครับผมหลังจากนั้นเราก็ทำการประกอบกันนะครับ ใส่น็อตให้ครบนะครับผมแล้วก็เสียบแบตกลับไปนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการเปิดปิดๆสัก2-3รอบนะครับเพื่อที่จะทดสอบนะครับว่าเราลืมเสียบอะไรหรือเปล่านะฮะประกอบฝานะครับเราก็ทำการบีบๆเข้าไปได้เลยครับแล้วก็ใส่น็อตครับแล้วก็ทำการเปิดทดสอบอีกครั้งครับและโน้ตบุ๊กที่เสียก็จะกลับมาใช้งานได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่โน้ตบุ๊กมีอาการนี้นะครับลองทำตามผมได้เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ